เห็นคลิปหนึ่งเขาบอกว่าหลวงปู่ดู่ชอบทานอาหารไทยนะคะ อย่างเช่นไก่ผัดขิงข้าวต้ม ไข่เค็ม สับปะรดนะคะ วันนี้เราก็ได้ตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวไปถวายหลวงปู่ดู่ที่วัดสะแกอยุธยานั่นเองนะคะ มาถึงก็รีบไปที่กุฏิของหลวงปู่ดู่เลยนะคะ แล้วก็จัดสำรับนะคะ เอาวางไว้แล้วก็จะมีพี่ที่อยู่ประจำที่วัดนะคะ เขาจะมานำสวดนั่นเองค่ะ แล้วเราก็รับพรกับหลวงปู่เลยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีมากๆ เพราะว่าเราไปถึงประมาณแปดโมงครึ่งแล้วพี่เขาบอกว่าโชคดีมากเดี๋ยวเก้าโมงไฟดับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออมานั่งสมาธิตรงมุมข้างๆตรงนี้ต่ออีกประมาณสิบห้านาทีนะทุกคน พลังงานที่นี่ดีมากๆ บารมีหลวงปู่ดู่เต็มกุฏิจริงๆค่ะหลังจากนั่งสมาธิเสร็จนะคะ เราก็มากดเอาน้ำมนต์หลวงปู่ดู่นะคะ เอากลับบ้านไปอาบน้ำไปทานได้นั่นเองนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ ทุกครั้งที่มาที่นี่นะคะ จะรู้สึกสงบแล้วก็รู้สึกได้พลังเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ดู่ที่ขลังมากๆทุกคน เรารู้สึกถึงพลังงานของหลวงปู่ที่ยังอยู่นะคะ ก็พอสายๆก็คนเริ่มมาแล้ว ใครที่สวดมนต์บทมหาจักรพรรดินะคะ อย่าลืมแวะมาสักการะบูชาหลวงปู่ดู่ที่นี่นะ